โอ้สวยมากเลยจ้าเห็ดอวบ ค่ะ ตรงนู้นจ้า โอ้ ขาวจั๊วะเลยจ้าสวยมากๆเลยดอกแรกของวันนี้จ้า ดอกหลบ โอ้โห จ้า ดอกหลบ โอ้ เพิ่งเขารัดจ้ะ โอ้ทางนี้จ้า กำลังโผล่จากมอสเลยจ้า สวยมากเลยจ้าอวบๆเดี๋ยวไปตัดขากันทีหลังเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem ตามเคยจ้าวันนี้เข้าป่าประเทศเยอรมันจ้าเก็บเห็ดนี่จ้าดอกใหญ่ๆเลย เห็ดผึ้งหวานจ้าวันนี้ไปค่ะ โอ้สวยมากเลยจ้าเห็ดอวบ จะตัดขาด้วย ขาเหลือง ตรงนี้เหลืองๆตัดทิ้งนะ ใครอยู่ประเทศเยอรมันนะจ๊ะเข้าป่าจ้ะเห็ดผึ้งหวาน เต็มป่าเลยจ้า นี่จ้า อันนี้ยังไม่ได้ตัดขาเดี๋ยวไปตัดทีหลังเนาะ ดูดู กลบก่อนจ้ะ ไปกันต่อ โอ้นี่จ้า ผึ้งเนย โอ้อันนี้ผึ้งเนยจ้า สวยมาก โอ้ ไม่รอดจ้า โอ้เสียดายมากๆเลย อวบๆเลยจ้า โอ้ นี่จ้า นี่จ้า โอ้นี่กำลังโผล่มาเลยจ้า โอ้ ว้าวสวยมากเลยจ้า เดี๋ยวกลบ โอ้ อวบๆเลย จ้า ใกล้ๆกับเห็ดผึ้งหวาน โอ้ นี่ดอก นี่ ดูทางนี้จ้า อือหือ สวยมากเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาตัดดู ขาไม่รอดแล้วจ้าดูหมวก โอ้นี่จ้ะ อือหือ เดี๋ยว โอ้โห ไม่รอดจ้า หนอนเต็มเลย แต่กลับไปที่เดิมเนาะ ตรงนู้นจ้ะ พึ่งก่อนละ ได้ได้ นี่จ้ะ ตรงนู้นนี่ โอ้ เตะกล้อง ตรงนู้นอีกจ้ะน่าจะแก่แล้วเนี่ย โอ้ไม่รอดจ้า เน่า ตรงนี้ก็เน่าจ้ะบนขอนไม้ เสียดายมากๆจ้ะ โอ้ อวบๆเลยจ้า ทางนู้นอีกจ้ะโอ้ ถุงมือขาด โอ้ อันนี้แก่แล้วจ้ะ อืมอวบๆเลยจ้า วันนี้นัตตี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆต่อไปวันนี้กลับบ้านกันค่ะสวัสดีค่ะจุซี่บ๊ายบาย